สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี วันนี้เรา อยู่ที่วัดสำเร็จ พาทีมงานมาทำบุญครับ ตอนนี้เราก็อยู่วิหารหลวงพ่อสำเร็จครับ วัดสำเร็จ วันนี้แดดจ้าเลย นักท่องเที่ยวก็พอประมาณ เป็นวัดเก่าวัดแก่ครับ พาเข้ามาชมกราบสักการะ รูปปั้นเหมือน หลวงพ่อเพชร เจ้าอาวาส องค์แรกของวัดสำเร็จ เดี๋ยวเข้าไปข้างในครับ เป็นรูปปั้นเหมือนขนาดเท่าตัวจริงครับ หลัง จากเข้าไปกราบ รูปปั้นเหมือนของหลวงพ่อเสร็จก็ เดินชมรอบวัดครับนักท่องเที่ยว มาชมศิลปะวัฒนธรรมศิลปะ นี่ก็เป็น ศาลาหลังเก่าครับ ทรงคล้ายๆสมัยรัชกาลที่ห้าเลย แต่มีการบูรณะเปลี่ยนหลังคาใหม่ แต่รูปทรงไม้ก็ยังคงเดิม
Ich weiß doch gar nicht, wo du den abgekriegt hast. Also.
นี่ก็เป็นหอระฆัง ตัวเดิมตัวเก่าเลยครับนี่สมัย หลายร้อยปีแล้วมั้งนี่ ศาลา ยกพื้นสูงครับข้างในเป็นยกพื้นสูง ลาศาลาสองชั้น มีมุก สามด้าน ยกพื้นสูง เป็นศาลาไม้ครับ เพื่อประกอบกิจวัตรประจำวันของ ท่านหลวงพ่อหลวงพี่ ฝั่งนู้นก็ศาลาอเนกประสงค์อีก หนึ่งศาลาครับ เดิมๆสภาพเดิมเลย โดยรอบก็ ประกอบไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่ จะเป็นต้นมะม่วงป่าต้นยางนา ต้นกระบากต้นโอ้เยอะแยะครับไม้เก่าๆ นี่ก็เป็น ไม่แน่ใจว่าเป็น หอฉัตรหรือศาลาหรืออะไรตัวนี้คล้ายๆบ้าน เก่าแก่น่าจะหลายร้อยปีอยู่ครับนี่ ถูกบูรณะขึ้นใหม่ เปลี่ยนหลังคาใหม่ แต่สภาพปูนอะไรก็ ผงไม้ก็ตัวเดิม อ๋อ นี่ไง ศูนย์เรียนรู้ศิลปะท้องถิ่น เกาะสมุย น่าจะเป็นศูนย์เรียนรู้ครับ ศิลปะท้องถิ่นของสมุย นี่ก็จะเป็นเจดีย์เก่าครับ ประกอบไปด้วย มีตกแต่งด้วยถ้วยชามสมัยเก่า อันศาลาสรีระหลวงพ่อ ที่มรณภาพไปแล้วองค์แรกๆของวัด เป็นพระอุโบสถครับ หลังใหม่ ถูกทาสีใหม่ บูรณะขึ้นใหม่ สวยงามสดใส ใบเสมา โอ้ น่าจะเพิ่งสร้างเสร็จมั้งครับนี่ ใหม่ๆเลย กิ๊บๆเลย ดูลายกระเบื้องยังใหม่ๆอยู่เลย ไม่มีคราบน้ำคราบอะไรเลย น่าจะบูรณะ ทาสีใหม่ครับ ซุ้มหน้าต่างก็ดูมีคราบน้ำคราบอะไรดูเก่าๆอยู่ ส่วน ตัวโน่นก็ศาลาเรียนรู้ วัฒนธรรมท้องถิ่น ภาพโดยรอบของวัดครับ เป็นวัดเก่าแก่ ยุครอห้าเลย รัชกาลที่ห้าเลย มาฝั่งด้านขวาก็จะเป็นพระอุโบสถหลังเก่าครับนี่ ที่ประดิษฐาน หลวงพ่อสำเร็จอยู่ด้านใน ประมาณสามสิบกว่าองค์ เดี๋ยวพาเข้าไปชมครับ พระอุโบสถหลังเก่า ตัวนี้พระอุโบสถหลังใหม่ เดี๋ยวพา เอฟ ซี เข้าไปชมวิหารหลวงพ่อสำเร็จครับ อยู่ด้านใน ประดิษฐานอยู่หลายองค์หลายท่านเลย วัดวิหารหลวงพ่อสำเร็จนี่ก็มาหลายรอบแล้วครับ น่าจะสามรอบนี้ครั้งที่สามครับ ดูประวัติคร่าวๆ แปดเจ็ดสิบแปดองค์ เข้ามาด้านในวิหารก็จะเป็น ภาพลักษณะประมาณนี้ครับ องค์พระพุทธรูป ประกอบไปด้วย หลวงพ่อสำเร็จ หลวงพ่อปางต่างๆ จำนวน เจ็ดสิบสี่องค์ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของเกาะสมุยครับนักท่องเที่ยว ไทยจีนฝรั่ง ที่มาเที่ยวเขาก็แวะเข้ามากราบสักการะขอพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อสำเร็จ คิดการสิ่งใดก็สมความมุ่งมั่นปรารถนา ถือว่ามาท่องเที่ยวและทำบุญ ไปในตัว ขออนุญาตกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อสำเร็จครับ หลวงพ่อก็จะมีปาง นอน ปางสมาธิต่างๆครับ องค์เล็กองค์ใหญ่ขนาดไม่เท่ากันเป็นศิลปะ การปั้นของสมัยรัชกาลที่ห้า มีขนาดองค์สูงต่ำอ้วนผอมไม่เท่ากันครับ มีเจดีย์เล็กๆอยู่ด้วย องค์ใหญ่องค์พระประธานนะครับ สวยงาม เป็นวิหารอุโบสถหลังเก่าครับประกอบไปด้วยโครงสร้างไม้ทั้งหมด ไหว้พระทำบุญเสร็จแล้วเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศด้านนอกครับอันนี้เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ เอฟ ซี ทุกท่าน ทำบุญเริ่มต้นศักราชใหม่ให้ เอฟ ซี ทุกท่านเจริญรุ่งเรืองเฮงๆรวยๆครับ ถูกหวยเลี้ยงเบอร์กันทุกคนครับ เอฟ ซี ใครที่ผ่านมาเที่ยวเกาะสมุยก็ แวะกราบสักการะได้ครับเป็นวัดเก่าวัดแก่ ต้นรัชกาลที่ห้าเลย หลายร้อยปีแล้ว ที่เขาคงคอนเซปต์อนุรักษ์วัฒนธรรมพื้นบ้านไว้ อย่างสมบูรณ์ครับ บริเวณวัดกว้างขวางมากครับฝั่งอีกฝั่งนึงก็ศาลา แล้วก็ กุฏิของหลวงพ่อหลวงพี่ต่างๆแล้วก็มีถนนผ่านกลาง ขี่เข้ามาฝั่งขวาก็จะเป็นพระอุโบสถ ฝั่งซ้ายก็จะเป็น กุฏิ จำวัดของหลวงพ่อหลวงพี่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นน้ำบาดาลครับสมัยเก่าเลย เป็นปั๊มบาดาลนู่นพศ สี่เจ็ด สองพัน สามร้อยสี่สิบเจ็ดโอ้สุดยอด เดี๋ยวพาเข้าไปชมข้างใน เก่าแก่ครับคงใช้อยู่นะครับเนี่ยใช้ปั๊มดูดมา ไม่ได้ใช้มือโยกแล้วใช้ปั๊ม โครงสร้างไม้ก็สภาพดีอยู่แต่หลังคา ก็ชำรุดตามกาลเวลา เป็นโครงสร้างไม้ทั้งหมดเลย มาดูครับนี่ บ่อน้ำเก่าบ่อน้ำเก่าสร้างเมื่อสองสี่เจ็ดสอง ดูครับบวกลบคูณหารเอา กี่ปีแล้ว หาชมยากครับบรรยากาศ แบบนี้ ศิลปะวัฒนธรรมของ พื้นบ้าน นี่ครับ บรรยากาศภาพรวมบ่อน้ำโดยตรงเลย มี กำแพงกั้นอ้อมไว้ ฝั่งซ้ายนี่จะเป็นกุฏิหลวงพ่อหลวงพี่ฝั่งขวานี่จะเป็น ส่วนของพื้นที่วัด ก็จะเป็นพระอุโบสถ ศาลาประเรียนต่างๆ ก็เชิญ เอฟ ซี ครับผ่านมาสมุยมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อสำเร็จ เป็นสิริมงคลแต่ตัวท่าน แล้วก็เยี่ยมชม งานศิลปะ งานก่อสร้างสถาปัตย์ สมัยรัชกาลที่ห้า ไม่ว่าจะเป็นศาลาการประเรียน หรืออุโบสถหลังเก่า หรือหอ ประวัติศาสตร์ท้องถิ่นสมุย ครับสุดท้ายนี้ก็ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทีมงาน สวัสดีครับ